กล้องวงจรปิดจากแบรนด์ HIKVISION ให้ความละเอียดมาถึง 8 ล้านพิกเซล ปลอดภัยขั้นสุดฟังก์ชันจัดเต็ม สวัสดีค่ะ เรามาพบกับคิมนะคะ วันนี้คิมจะพามารีวิวตัวกล้อง HIKVISION ตัวนี้กันเลยนะคะ ตัวกล้องตัวนี้นะคะ เป็นทรงกระบอกสีขาวนะคะ และจะบอกว่าวัสดุค่อนข้างคงทนเลยค่ะ เพราะว่าทำมาจากวัสดุโลหะอลลอยค่ะ แถมยังติดตั้งภายนอกได้นะคะ กันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP67 เลยค่ะ ตัวกล้องตัวนี้นะคะ built-in ไมค์และลำโพงสามารถพูดคุยโต้ตอบพร้อมบันทึกเสียงได้เลยค่ะ อีกทั้งยังมีระบบ Siren และสปอตไลท์นะคะ เราสามารถเปิด Siren และสปอตไลท์นี้ผ่านแอปพลิเคชันได้เลย หรือว่าเราจะตีกรอบก็ได้นะคะ ตีกรอบคืออะไร การตีกรอบนะคะ เราสามารถตีกรอบได้เลยเวลาที่เราไม่อยู่บ้าน แล้วจะให้ตัวกล้องตัวนี้นะคะ ตรวจจับเมื่อพบใครที่เข้ามาในกรอบของเรา ตัวกล้องตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนแบบเปิด Siren และสปอตไลท์เองโดยอัตโนมัติ และตรวจจับการแจ้งเตือนผ่านเข้ามือถือเราค่ะ และยังมีระบบ AcuSense นะคะ สามารถแยกคนแยกรถได้อย่างชัดเจนและแม่นยำค่ะ และตัวกล้องนะคะสามารถมองเห็นในที่มืดนะคะ ด้วยระบบ Dark Fighter ได้ Dark Fighter คืออะไร Dark Fighter นะคะ เมื่อเวลากล้องนะคะมืดสนิทตัวน้องตัวนี้นะคะ เขาจะเกลี่ยแสงและทำให้ภาพนะคะ คมชัดเหมือนเดิม อีกทั้งนะคะยังมีระบบ IR ค่ะ สามารถมองได้ไกลสูงสุดถึง 60 เมตรกันเลยทีเดียว ตัวกล้องตัวนี้นะคะ มีระบบลดแสงจ้าค่ะ ด้วยฟังก์ชัน WDR ทำไมเราต้องมีฟังก์ชันนี้หรอ เพราะว่าเวลาที่เราติดตั้งกล้องนะคะ หันไปหาแสงแดดหรือว่าแสงแดดที่มันกระทบกระจกค่ะ มันจะทำให้ภาพเรามองเห็นภาพเป็นขาวฟุ้งเลย แต่ว่าถ้าเรามีระบบ WDR นะคะ ตัวภาพอะค่ะ เขาจะเกลี่ยแสงให้ทำให้ภาพเราคมชัดเหมือนเดิมค่ะ ข้อแนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับการใช้กล้องรุ่นนี้คิมแนะนำนะคะ ให้ใช้คู่กับเครื่องบันทึกแบรนด์ HIKVISION ค่ะ ซีรีส์ 76 ขึ้นไป และตัวกล้องตัวนี้นะคะ เหมาะมาก ๆ เลยสำหรับหน้างานที่ต้องการความปลอดภัยขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นงานบ้าน ออฟฟิศโรงงานนะคะ หรือว่าพื้นที่ธุรกิจอื่น ๆ และถ้าใครสนใจนะคะ สามารถ inbox มาได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิมด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย